ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูต่ายตั้งใจทำนะคะ เพื่อให้น้องๆที่ต้องการปรับพื้นฐานนะคะ ในเรื่องของการบวกการลบการคูณและการหารเศษส่วนค่ะ ได้เข้าใจถึงเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็วิธีการทำที่เป็นพื้นฐานเนี่ยที่เราสามารถนำไปต่อยอดในโจทย์ที่มีความซับซ้อนได้เนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นจากตรงไหนนะคะ ก็แชร์คลิปนี้นะคะ เก็บไว้ดูได้เลยค่ะสำหรับน้องๆชั้นป.4 ป.5 แล้วก็ป.6 นะคะ ที่ต้องการปรับพื้นฐานเนาะคลิปนี้เป็นคลิปพื้นฐานนะคะ เพื่อให้เด็กๆได้เข้าใจนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่การบวกกับการลบก่อนนะคะสำหรับการบวกการลบเนี่ยคอนเซปต์ของเขาอ่ะจะเหมือนกันนะคะ ก็สำหรับการบวก แล้วก็ลบเศษส่วนเนาะ คอนเซปต์ไม่ยากค่ะลูกจ๋าก็เหมือนกันเลยนะคะสองอันนี้การบวกกับการลบเศษส่วนคอนเซปต์ของเขาก็คือ ตัวส่วนต้องเท่ากันนะคะ ก็คือต้องทำโทษทีค่ะเดี๋ยวเขียนผิดเลย ตัวส่วนจะต้องเท่ากันก่อนนะคะทำตัวส่วนให้เท่ากัน ตัวส่วน ต้องเท่ากัน วิธีการทำตัวส่วนให้เท่ากันก็มีตั้งแต่การคูณไขว้นะคะ คูณสลับนะคะ แล้วก็หาคอรนอเนาะก็แล้วแต่ว่าข้อไหนจะใช้วิธีไหนนะคะ และเมื่อเราตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ เราก็บวกลบเฉพาะตัวเศษค่ะ บวกลบเฉพาะตัวเศษนะคะ แค่นี้เองค่ะ เด็กๆก็จะสามารถทำการบวกลบเศษส่วนได้แล้ว ทีนี้พอเราได้คอนเซปต์แบบนี้เรามาดูตัวอย่างกันสักนิดนึงนะคะอ่ะข้อแรกก็จะเป็นการบวกเศษส่วนค่ะสำหรับการบวกเศษส่วนนะคะ สมมติว่าครูต่ายมีเศษ4ส่วน5บวกกับเศษ4ส่วน10แล้วก็บวกกับเศษ1ส่วน2สำหรับการบวกอันนี้นะคะ ก็เด็กๆก็จะเห็นว่าตัวส่วนของเขาเนี่ยมันไม่เท่ากันเลย วิธีการทำตัวส่วนที่เท่ากันคือการหาคอรนอหรือนะคะเด็กๆจะดูตัวส่วนที่มากที่สุดก็ได้ ว่าไอ้เจ้าตัวส่วนที่มากที่สุดคือเลข10แล้ว5เนี่ยสามารถคูณอะไรได้10มีไหมมี2คูณอะไรได้10มีไหมมี เพราะฉะนั้นตัวส่วนของเราอะค่ะก็จะเป็นเลข10ค่ะหนูก็ทำตัวส่วนทุกตัวให้เป็นเลข10โดยตัวแรกนะคะ เราก็จะทำการคูณ2เข้าไป5คูณ2คูณทั้งเศษและส่วน ส่วนตัวนี้เป็น10อยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องไปคูณเขานะคะ ก็เก็บไว้เหมือนเดิมเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าส่วนเป็นเลข2นะคะ2เราก็คูณ5ค่ะ คูณ5นะคะ เรียบร้อย ทีนี้เราก็เขียนผลลัพธ์ที่ได้จากการคูณนะคะ เศษส่วนเนี่ยลงมาข้างล่าง4คูณ2เป็น8นะคะ8ส่วน10ค่ะ บวกด้วยเศษ4ส่วน10นะคะ แล้วก็บวกด้วยเศษ5ส่วน 10 เมื่อเราได้ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะเราก็ทำการบวกนะคะตัวเศษทั้งหมดเลยนะคะ8บวก4เป็น12 12บวก5เป็น17ค่ะเราก็จะได้เศษ17ส่วน10ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เด็กๆถ้าเกิดมันมีช้อยเนี่ยมันจะไม่มีคำตอบเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นเศษเกินลูกจะต้องทำให้เป็นจำนวนคละโดยการเอา17ตั้งแล้วก็หารด้วย10นะคะ17หารด้วย10เราก็จะได้กี่ครั้งลูกได้1ครั้งเหลือเศษเท่าไหร่คะเหลือเศษ7เนาะเพราะฉะนั้นเราเอามาเขียนเป็นจำนวนคละค่ะ1ครั้งนะคะเศษเท่าไหร่ลูกเศษ7นะคะแล้วก็ส่วนเท่าเดิมค่ะส่วน10นะคะนี่ก็คือคำตอบของข้อนี้นั่นเองค่ะเห็นไหมไม่ยากใช่ไหมคะคอนเซปต์ของเขาคือทำตัวส่วนให้เท่ากันค่ะโอเคค่ะต่อไปเดี๋ยวครูแต่จะยกตัวอย่างการลบเศษส่วนบ้าง เป็นข้อ2เนาะสำหรับข้อ2ก็จะเป็นการลบเศษส่วนนะคะ สำหรับการลบเศษส่วนคอนเซปต์เดิมค่ะตัวส่วนเท่ากันนะคะครูแต่ก็จะมี14ส่วน15นะคะลบกับเศษ3ส่วน10นะคะแล้วก็ลบกับเศษ13ส่วน30นะคะวิธีการก็คือหาครนของตัวส่วนค่ะลูกแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่หาเนี่ยเราก็ดูตัวส่วนที่มากที่สุดก่อน ตัวส่วนที่มากที่สุดคือ30แล้วก็มาดูว่าไอ้ตัวเลขที่เหลือ2ตัวนี้คูณอะไรแล้วได้30มีไหม15คูณอะไรได้30มีไหมลูกมีก็คือคูณ2 10คูณอะไรได้30มีไหมมีก็คือคูณ3เพราะฉะนั้นตัวส่วนก็คือ30นั่นเองค่ะ โอเคค่ะนี่ครูแต่ก็จะอันนี้ก็จะคูณ2ทั้งเศษและส่วนคูณ3ทั้งเศษและส่วนตัวนี้เป็น30อยู่แล้วไม่ต้องคูณจากนั้นนะคะลูกก็เขียนผลลัพธ์ที่ได้จากการคูณนะคะเศษส่วนทั้ง2ตัวนี้เนาะลงมา14คูณ2เป็น28ส่วน30ลบ3คูณ3เป็น9 9ส่วน30ลบ13ส่วน30ค่ะโอเคนะคะเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จับลบเรียงจากซ้ายไปขวาได้เลยค่ะก็จะเป็น28ลบ9ก็จะเหลือ19 19ลบ13ก็จะเหลือ6ค่ะ6ส่วน30ซึ่ง6ส่วน30เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นในช้อยก็จะไม่มีคำตอบอีกเพราะอะไรลูกเพราะว่ามันยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำลูกก็ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหาตัวเลขมา1ตัวที่สามารถหารได้ทั้ง2ตัวนี้ก็คือเลขอะไรบางคนบอกว่าแม่2ได้แม่3ได้แม่6ได้เพราะฉะนั้นเอาแม่6ดีกว่าเราจะได้ตัดครั้งเดียวนะคะ6 1 6ค่ะและ6 5 30นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเศษ1ส่วน5ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการบวกและการลบเศษส่วนก็ไม่ยากเลยนะคะก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปขึ้นหัวข้อของการคูณกันบ้างนะคะการคูณเศษส่วนเนี่ยทำอย่างไรนะคะโอเคอันนี้ครูแต่ขอลบเลยเนาะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ต่อเนื่องไปเลยนะคะก็สามารถแชร์เก็บไว้ดูได้เลยนะคะอ่ะขอลบแล้วก็เขียนใหม่ในเรื่องของการคูณนะคะการคูณเศษส่วน การคูณ เศษส่วนคอนเซปต์มันเป็นยังไง คอนเซปต์ของการคูณเศษส่วนก็คือไม่ยากค่ะลูกจ๋าง่ายๆเลยเศษคูณเศษ เศษคูณ เศษ นะคะแล้วก็ ส่วน คูณเดี๋ยวครูแต่ขอเขียนตรงนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการหารด้วย อ่ะก็คือส่วนคูณ ส่วนนะคะเศษคูณเศษแล้วก็ส่วนคูณส่วนแต่ ถ้าเกิดว่าเราสามารถตัดทอนได้นะคะ ให้ตัดทอนก่อน นะคะให้ตัดทอนก่อนนะคะเด็กๆจ๋าถ้าตัดทอนได้ให้ตัดทอนก่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อนี้ก็จะเป็นข้อ3ของเรานะคะก็เป็นในเรื่องของการคูณเศษส่วนค่ะ โอเคมาเริ่มกันเลยนะคะเศษ5ส่วน6คูณนะคะเศษ12ส่วน27คูณเศษ3ส่วน10อ่ะดู การตัดทอนก็คือการหาเลขมาตัวหนึ่งนะคะที่สามารถหารได้ทั้งเศษทั้งส่วนซึ่งสำหรับการคูณเศษส่วนเนี่ยเราก็สามารถตัดข้ามได้เลยก็คือบนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่งเยื้องได้ไม่ต้องตรงกันเดี๋ยวคุณอาจจะทำให้ดูก่อนนะคะอ่ะเราดูตอนนี้เราเห็นว่ามันมีตัวเศษกับตัวส่วนที่อยู่ในสูตรคูณแม่เดียวกันหลายตัวมากเลยเราก็จะตัดทีละคู่ลำดับตัดตรงไหนก่อนก็ได้ค่ะตอนนี้ครูต่ายจะเอา6เห็นไหม6 6เนี่ยมันสามารถไปหาร12ได้หรือใครจะเอา6กับ3ก็ได้นะคะแต่ครูต่ายขอใช้6กับ12นะคะท่องแม่6ค่ะ การตัดก็คือการหารหารก็ขีดทิ้งไปเลยค่ะลูกเขียนผลลัพธ์ใหม่6 1 6ขีดทิ้งค่ะ6 2 12ต่อไปใครที่อยู่ในสูตรคูณแม่เดียวกันอีกคะ3กับ27หรือ5กับ10ก็ได้เอาใครก่อนก็ได้นะคะครูต่ายก็จะใช้3กับ27นะคะใช้แม่3ก่อนตัดค่ะ3ท่องแม่3ไว้3 1 3 3อะไรได้27 3 9 27ไปต่อเนาะ5 5กับใครลูก5กับ10นะคะ5 1 5 5 2 10ตอนนี้ยังสามารถตัดได้อยู่เนาะใครกับใครคะ2กับ2ไงลูกนะคะ2 1 2แล้วก็2 1 2จบแล้วค่ะทีนี้ก็ถึงจะเป็นเศษคูณเศษแล้วก็ส่วนคูณส่วนได้เลยนะคะเศษก็จะเหลืออะไรบ้าง1คูณ1คูณ1นะคะก็ได้1ข้างล่างเหลืออะไรลูก1คูณ9คูณ1ก็ได้9ข้อนี้ก็ตอบเศษ1ส่วน9ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็คือการ คูณเศษส่วนนะคะสำหรับปรับพื้นฐานการคูณเศษส่วนนะคะต่อไป ไปหารบ้างนะคะการหารเศษส่วน การหารเศษส่วนเนี่ย concept ก็ไม่ยากนะคะแต่ว่าก็มันก็จะมีจุดบางจุดที่หนูก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะการหารเศษส่วนเนี่ยตัวตั้งมันก็จะมีตัวตั้ง ตัวตั้งเนี่ยคงเดิมก็คือเหมือนเดิมไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะคะตัวตั้งคือตัวที่อยู่ตรงไหนหน้าเครื่องหมายหารนะคะพอเราเจอเครื่องหมายหารเนี่ยเราเปลี่ยนหารให้กลายไปเป็นคูณนะคะแล้วค่อยกลับเศษส่วน กลับเศษส่วนตัวหาร นะคะกลับเศษส่วนตัวหาร โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข้อ4กันนะคะข้อที่4เขาก็จะมีโจทย์ให้เรามาว่า เศษ20ส่วน21หาร เศษ7ส่วน28หาร เศษ15ส่วน42ทีนี้มันหมายความว่าเราจะต้องเปลี่ยนหารให้กลายเป็นคูณเนี่ยนะแล้วก็กลับเศษส่วนตัวหารก็คือตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายหารนะคะโอเคเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวตั้งเนาะก็จะเป็น20ส่วน21เราเจอเครื่องหมายหารนะคะเปลี่ยนหารให้กลายเป็นคูณค่ะ กลับเศษเป็นส่วนนะคะ7ส่วน28ก็จะเป็นเศษ28ส่วน7ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะ15ส่วน42ก็เป็น42ส่วน15ค่ะ ตอนนี้ใครอยู่ในสูตรคูณแม่เดียวกันบ้างคะลูกดูดีๆถ้าสังเกตเนาะก็จะเห็น7กับ28ก็ได้อยู่ในสูตรคูณแม่7นะคะใช้แม่7ตัดได้เลยค่ะโอเค7 1 7 7 4 28ใครอีกลูก21กับ42นะคะอยู่ในสูตรคูณแม่ไหน แม่7ท่องสูตรคูณแม่7ลูก7 3 21 7 6 42ใครอยู่ในสูตรคูณแม่เดียวกันอีกคะ20กับ15ใช้สูตรคูณแม่5ค่ะ5 3 15ค่ะและ5 4 20ค่ะหมดหรือยังลูกยังไม่หมดนะคะก็จะมี3กับ6 3ตัวไหนก็ได้ค่ะ เอาคู่นี้แล้วกันเนาะ3 1 3ค่ะและ3 2 6ค่ะหมดหรือยังคะลูกหมดแล้วนะคะไม่มีแล้วนะคะก็ถ้าไม่มีแล้วนะคะก็เศษคูณเศษและส่วนคูณส่วนค่ะเศษนะคะก็จะเป็น4คูณ2เป็น8 8คูณ4เป็น32นะคะก็จะได้เศษ32ค่ะ ตัวส่วนค่ะลูกส่วนเท่าไหร่คะ3คูณ1คูณ1ก็ได้3ค่ะ32ส่วน3เป็นเศษเกินทำเป็นจำนวนคละค่ะเอา3ไปหาร32นะคะได้กี่ครั้งลูกได้10ครั้งนะคะเหลือเศษ2ส่วน3ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะก็คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปของการทบทวนนะคะปรับพื้นฐานปูพื้นฐานในเรื่องของการบวกการลบการคูณและการหารนะคะสามารถแชร์เก็บไว้ดูได้เลยนะคะถ้าเด็กๆเข้าใจ concept ในแต่ละเรื่องนะคะเราก็หาโจทย์มาฝึกทำนะคะซึ่งโจทย์ข้อสอบละคนก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็ใช้ concept เดียวกันนะคะการบวกการลบการคูณการหารเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะช่วยกดแชร์ให้ครูต่ายด้วยนะคะแล้วก็คลิปนี้อาจจะยาวสักนิดนึงนะคะก็อยากให้เด็กๆเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็ได้เรียนอย่างละเอียดเหมือนกับเรียนในคอร์สเรียนของครูต่ายเลยนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการรับชมนะคะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ